สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดณัฏฐพลเตรียมปิดเว็บดำเนินคดีนักเรียนเลวเปิดชื่อครูโรงเรียนห้ามแต่งไปรเวตวันที่สองธันวาคมจากกรณีที่เด็กนักเรียนได้ชวนกันใส่ชุดไปรเวตไปโรงเรียนในวันเปิดเทอมวันแรกวันที่หนึ่งธันวาคมจากการเชิญชวนของกลุ่มนักเรียนเลวและกลุ่มภาคีนักเรียน เค เค ซี ซึ่งล่าสุดนายณัฏฐพลทีปสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการระบุในรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ถึงกรณีการเปิดเว็บไซต์ของกลุ่มนักเรียนเลวที่แจ้งข้อมูลครูและโรงเรียนไม่ให้เด็กแต่งไปรเวตและมีการลงโทษและไล่กลับบ้านว่าประเด็นนี้จะเป็นปัญหาในอนาคตหากมีการเปิดชื่อครูและโรงเรียนซึ่งอาจเป็นการละเมิดเสรีภาพส่วนตัวโดยขณะนี้กำลังให้ฝ่ายกฎหมายดูอยู่ถ้ามีการเปิดชื่อนักเรียนที่ไม่แต่งเครื่องแบบก็จะไม่จบส่วนฝ่ายกฎหมายดูเรื่องของการดำเนินคดีและการปิดเว็บไซต์ด้วยหรือไม่นายณัฏฐพลระบุว่าจะทำทั้งสองอย่างเพราะมันกระทบกระทรวงศึกษาธิการในเรื่องของโรงเรียนที่อาจจะปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องแต่ได้รับการใส่ร้ายป้ายสีซึ่งต้องดูและครูแต่ละคนซึ่งเป็นตัวแทนของสธ.จะสามารถเอาผิดได้อย่างไรโดยถ้าหากปิดเว็บและดำเนินคดีได้ก็จะทำทั้งสองอย่างคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ